สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชมตัวล้อNismo นะครับผมตัวนี้เป็นล้อขอบ 18 นิ้วกว้าง 8 นิ้วครึ่งนะครับออฟ 25 นะครับเป็นสเปค 5 รู 114 นะครับผม ที่เราเห็นด้านหน้าจะเป็นงาน K นะครับงาน K คือ K Racing ตัวนี้นะครับ ราคานะครับผมแจ้งก่อนเลยนะครับอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับทั้งตัวเลยนะครับก้านจะเป็น ตัว 5 ก้านใหญ่นะครับลายดาวนะครับแล้วก็ก้านจะยกนิดๆนะครับสเปค 8.5 จะยกน้อยๆนะครับแต่จะถ้าเป็น 9.5 10.5 ก็สเต็ปก็จะยกกว่านี้แล้วก็ออฟก็จะลึกมากๆนะครับตัวนี้มีฝากลางให้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆล้อก่อนนะครับ สวยๆเลยนะครับสีดำด้านตัวนี้ใส่กับรถเก๋งได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น รุ่นอะไรก็ตามที่เป็น Civic 5 รูนะครับ CRV HRV CRV Toyota Revo อะไรเงี้ยใส่ได้หมดนะครับ Revo มีตั้งแต่สเปคล้นไม่ล้น Vigo ก็มีนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ 14,500 บาทงานตัวนี้แนะนำนะครับงาน K นะครับมีสติกเกอร์ให้นะครับ ไปดูล้อต่อใกล้ๆนะครับไป ตัวล้อนะครับจะมีฝากลางให้นะครับแล้วก็รูที่เราเห็นจะเป็น5รู114นะครับเป็นเหมาะกับรถญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับยกเว้น5รู100ที่เป็นพวกอันติใส่ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นงานสติกเกอร์นะครับ ทางแบรนด์เขาแปะมาให้เลยนะครับตัวก้านจะเป็นก้านหนา หนาเลยนะครับหนาเลยนะครับถ้าเทียบกับมือหนานะครับ หนากว้างอะไรเงี้ยก็คือแข็งแรงแน่นอนนะครับมิติมีการยกหลบเบรกนะครับมองเห็นชัดไหมถ้าไม่ชัดขออภัยนะครับ มิติเขาจะมีการยกนะครับนิดๆนะครับไม่ตรงนะยกนิดๆมีออฟเซ็ตตรงนี้นะครับประมาณ 1.5 นิ้วไม่เกิน2 นิ้วนะครับตรงนี้นะครับ มีปั๊มอยู่ตรงนี้ให้นะครับปั๊ม ตัวล้อกับตัวก้าน กับตัวขอบคือสีด้านสีเดียวกันเลยนะครับมิติเดียวกันสีเดียวกันทุกอย่างนะครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้เป็นงาน K นะครับเดี๋ยวผมพาดูกล่องของเขานะครับจะเป็นขอบ 18 กว้าง 8.5 ออฟ 25 นะครับ5รู114นะครับสเปคกันสั่นด้านหลังจะเป็น 73 นะครับ matte black ก็คือเป็นสีดำด้านนะครับงาน K โลโก้ตัวนี้นะครับโลโก้ของเขานะครับฝาก็เป็นโลโก้ของเขานะครับ ด้านหลังแม็กนะครับ ด้านหลังแม็กมีรูเว้าหลบ มีรูเว้าหลบ อะแดปเตอร์นะครับสบายๆนะครับตัวนี้ใส่ตัวล้นได้นะครับ แล้วก็มีปั๊มนิดๆหน่อยๆนะครับปั๊มมองไม่เห็นก็ขออภัยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับใครสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม กับตัวล้อลาย Nismo นะครับตัวนี้ ราคา 14,500 บาทนะครับสีดำด้านนะครับ ขอบ 18 8.5 ออฟ 25 นะครับกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทรด้านบนขวามือนะครับ 094-540-9999 สวัสดีครับ Perfect.